เป็ดย่างที่นี่จะเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่
ครับ
ถ้าเป็นเป็ดย่างก็จะมีน้ำราดที่มัน
อา
พอราดแล้วกินแล้วจะได้รสชาติมากเลย
ครับผม
ทุกอย่างก็จะ โอเค เวลาลูกค้ากินก็จะติดใจก็สั่งต่อได้กลับบ้านได้
อืม ครับ
มาอย่างนั้นเลยก็
ครับผม
จะได้พิเศษมากกว่า
ครับ เป็ดย่างครับคุณผู้ชม ราดซอสโอ้โฮมาครับมาชิมกันกินคู่กับหมี่หยกเดี๋ยวขอกินเปล่าๆก่อนนะยังไม่กินคู่กับเส้นนะครับมาชิมเลย หวานมันกำลังดีเฮ้ยอร่อย signature คือเป็ดย่างเรากินเป็ดย่างไปแล้วนะครับเรามาต่อด้วยเป็ดพะโล้ ดูครับโอ้โฮเนื้อฉ่ำๆเลยเรามาดูในส่วนของเครื่องในครับมีทั้งไส้มีทั้งตับมีทั้งปีก นุ่ม ไม่มีความว่าเหนียว
แม่ฝากเนาะแป๊ะเฮงบางพึ่ง <laughs> สุดยอดลูกมาได้เลยนะ
อา ครับผม
ทุกวันที่จอดรถสะดวกลูกราคาย่อมเยามาได้เลยค่ะแม่รออยู่
ครับ ครับผม อา ครับ
<laughs> โอเค
ครับผม
ศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย